ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในไทยแม้ว่าวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันนั้นจะลงต่ำสุดในรอบ แปด วันที่ผ่านมาก็ตามครับซึ่งสมาคมภัตตาคารไทยตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบแล้วจากมาตรการในการที่สั่งกลับบ้านอย่างเดียวครับ นางฐนิวรรณ กุลมงคลนะครับนายกสมาคมภัตตาคารไทยกล่าวว่าหลังจากที่รัฐบาลนั้นได้ประกาศมาตรการในการที่สั่งห้ามนั่งทานอาหารภายในร้านใน หก จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับก็ส่งผลให้กับรายได้ต่อวันนั้นหายไปเฉลี่ยถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากก่อนหน้านี้ที่มีรายได้เหลือเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าครั้งนี้จะมีรายได้ลดลงอย่างมากเพราะขาดทุนสะสมตั้งแต่การระบาดในรอบที่หนึ่งบวกกับเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นซึ่งปกติแล้วมูลค่าของร้านอาหารนั้นจะมีเม็ดเงินสะพัดต่อวันก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้หายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเม็ดเงินก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อวันครับหรือถ้าคิดเป็นเดือนก็ตกเดือนหนึ่งหายไปถึง สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทโดยภัตตาคารหรือว่าร้านอาหารขนาดใหญ่นั้นจะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับเนื่องจากการปรับตัวมาขายอาหาร เดลิเวอรี่ อาจไม่คุ้มกันครับขณะที่ร้านขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารข้างทางสตรีทฟู้ดก็เข้าไม่ถึงการจัดส่งแบบ เดลิเวอรี่ เช่นกันนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการปิดตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีการลดการจ้างงานไปแล้วมากกว่าครึ่งหนึ่งครับโดยในวันนี้นะฮะ ทางสมาคมก็ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีช่วยเยียวยาครับเช่นให้รัฐช่วยจ่ายค่าแรงให้กับแรงงานผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การคืนเงินสมทบให้กับนายจ้างที่ได้สมทบให้กับลูกจ้างผู้ประกันตน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนเป็นต้น